สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Just One นะครับในวันที่ตลาดค่อนข้างจะ ผันผวนนะครับ 1-2 วันที่ผ่านมาก็หลายๆท่านก็ ตลาดมันก็คงเป็นอย่างนี้ครับแต่หุ้นบางตัวนะครับสังเกตหุ้นเล็กๆจะมากันค่อนข้างเยอะและค่อนข้างที่จะแบบละลานตานะครับอย่างน้อยๆเนี่ย 1-2 วันหรือว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปลายๆสัปดาห์จะเห็นว่าอย่างน้อยๆต้องมีหุ้นสักหนึ่งตัวเป็นหุ้นตัวเล็กๆนะครับที่จะต้องมี ceiling นะครับต้องมี ceiling นั่นหมายถึงว่าการเก็งกำไรในรอบนี้เนี่ยเริ่มจะหนาตาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับไม่ว่าตัวไหนวิ่งเข้ามาก็จะต้องมีการแห่เข้าไปเล่นนะครับตอนนี้ต้องให้ระวังนิดหนึ่งเหมือนกันสำหรับหุ้นเล็กๆนะครับหุ้นเล็กๆให้ระวังนิดหนึ่งเหมือนกันส่วนตลาดนะครับที่เราเคยคุยไว้นะครับตอนนี้ก็ยังให้ดูที่1580อยู่นะครับถ้าหลุด1580ไปเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรียกว่าถ้าหลุด1580ไปคือหลุดหรือเอาเส้น SMA 25 วันในทางเทคนิคนะครับการหมดรอบเนี่ยต้องดูที่เส้น SMA 25 วันนะครับ ถ้าหลุด1580หรือ1SMA 25 วันไปเนี่ยสัญญาณ divergence นะครับ bearish divergence ที่มันเป็น3หัวเนี่ยมันอาจจะกดดันให้ตลาดลงลึกได้เหมือนกันนะครับลงลึกได้เหมือนกันแต่มันเป็นเรื่องของการปรับฐานระยะสั้นหรือว่าระยะเดือนเท่านั้นเองเดือนถึง2เดือนถ้าเกิดหลุด1580ไปนะครับเรียกว่าถ้าหลุดลงมาจริงๆเนี่ยก็ควรจะต้องหาจังหวะที่เข้าไปซื้อหุ้นดีๆเก็บไว้นะครับหรือว่าหุ้นที่มันมีพื้นฐานหน่อยก็ได้นะครับนะฮะก็คงฝากไว้เท่านี้เหมือนกันสำหรับตลาดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกัน ทุกสัปดาห์นะครับว่าควรจะต้องทำตัวอย่างไรให้ตลาดมันเฉลยมาก่อนนะครับว่ามันจะหลุดหรือไม่หลุดถ้ามันยังไม่หลุดเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะผ่าน 1,600 ไปได้เหมือนกัน1580ถ้าไม่หลุดเนี่ยผ่านได้นะครับ 1,600 ผ่านได้แน่ๆนะครับแต่ถ้าหลุด1580มาก็รอนิดนึงนะครับอาจจะมีจังหวะได้เก็บของถูกกันนะครับขอให้ตลาดมันลงมาก่อนแล้วกันถ้ามันจะลงนะครับถ้ามันจะลงถ้าไม่ลงก็ยังไม่ต้องคาดเดานะครับนะฮะหุ้นที่มีอยู่เนี่ยถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานดีเก็บไว้ได้นะครับสำหรับ Just One วันนี้นะครับเป็นตัวไหนนะครับก็น่าจะเป็นตัวที่เคยแนะนำไปเมื่อเดือนที่แล้วเดือนสิงหานะครับน่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นตัว CIG นะครับซึ่งแนะนำติดต่อกันมาค่อนข้างเยอะ3วันเมื่อวานเห็นอาการแกว่งแบบนั้นเนี่ยก็หนาวๆเหมือนกันก็ให้ดูแนวคัดลอสไว้นะครับตอนนี้ยังถือว่ายังอยู่ในระดับที่รับไปแล้วนะครับหรือว่าคนที่มีหุ้นก็ยังถืออยู่ต่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดตัว CIG เนี่ยให้ใช้สัญญาณของ SMA 10 วันแล้วกันถ้าหลุด SMA 10 วันก็ถือว่าคัดลอสไปนะครับเมื่อวานค่อนข้างผันผวนหน่อยนะครับมีขึ้นไปถึง130 131แล้วไม่ผ่าน2วันแล้วเมื่อวานเลยตบซ้ายลงมาซะนะครับก็ดูดีๆนิดนึงนะครับหรือถ้าใครจะขายทำกำไรเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับถ้ามีกำไร มาดูตัวนี้นะครับอาจจะเอาตัวนี้มาแทนตัว CIG ก็ได้นะครับ วันนี้ผมเอาตัว ESTAR มานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเคยดูกันไปเมื่อเดือนสิงหาตอนนั้นราคาน่าจะอยู่ประมาณแถวๆประมาณสักบาทกว่าๆนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ราคาปิดเมื่อวาน 1.15 นะครับถามว่าสัญญาณดีตรงไหนถ้าดูภาพนี้ก็คงไม่ต้องเอ่ยนะครับภาพนี้เรียกว่าเป็น pattern ที่นิยมอยู่แล้ว นะครับเรียกว่าสามเหลี่ยม นะครับธงสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับดูเป็นแบบ ก็เรียกว่าเป็นธงเลยนะครับธงสามเหลี่ยมการผ่าน 1.10 ขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกเรียกว่าผ่านแนวต้านขึ้นมาได้นะครับเมื่อวานก่อนยังไม่ผ่านนะครับสัปดาห์ที่แล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับก็คือขึ้นไปเหมือนกันแต่มันปิดไม่เหนือเท่านั้นเองแต่วันนี้มาซะแรงเลยดู volume นะครับเวลาผ่านสามเหลี่ยมแบบนี้ในกรอบสามเหลี่ยมสังเกตว่า volume ค่อนข้างที่เฉลี่ยแล้วจะค่อนข้างเบาบางนะครับค่อนข้างเบาบางแต่เวลาผ่านสามเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ย volume กลับเข้ามาเลยนะครับฉะนั้น pattern นี้เนี่ยถ้าวัดระยะจริงๆเอาจาก low ของที่ขึ้นมาก่อนจะพักตัวเนี่ยถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยจะมีโอกาสไปได้ถึงประมาณ 1.25 นะครับ 1.25 1.26 นะครับหรือว่ามาสัก 1.28 ประมาณตรงนั้นนะครับประมาณตรงนั้นนี่คือการเก็งกำไรแบบ pattern นี้นะครับเฉพาะ pattern นี้เท่านั้น มีจุดสังเกตว่าถ้าเกิดมีการพลิกลงมาต่ำกว่า 1.10 ก็คือที่ผ่านสามเหลี่ยมขึ้นมาถ้าลงมา 1.10 แล้วเห็น 1.09 นั่นหมายถึงว่าต้อง cut loss และแสดงว่าผิดทางนะครับซึ่งถ้าดูจากลักษณะของแท่งเทียนนะครับเรียกว่าอ่านเกมการแกว่งตัวของแท่งเทียนเนี่ยสังเกตเลยว่าถ้าแท่งเทียนสีเขียว นะครับสีเขียวยาวๆใหญ่ๆเมื่อไหร่วันต่อไปค่อนข้างจะไม่ไปไหนนะครับแสดงว่าวันนี้มีโอกาสที่จะไม่ผ่าน 1.15 แล้วก็อ่อนตัวลงมาเป็นสีแดงๆก็ได้อาจจะเปิดมา 1.15 นะครับแล้วอ่อนตัวลงมานะครับแล้วปิดสีแดงด้วยก็ได้ฉะนั้นการผ่านสามเหลี่ยมแบบนี้ลงมาแล้วมีการลงมา test สามเหลี่ยมใหม่อีกทีเนี่ยเป็นจังหวะที่น่าสนใจนะครับเป็นจังหวะที่น่าสนใจฉะนั้น 1.13 1.12 เป็นราคาน่าซื้อเลยนะครับนะเพียงแต่อย่าให้หลุด 1.10 เท่านั้นเองนะครับถ้าดูจากนิสัยเขาเรียกว่าดูนิสัยนะครับดูแท่งเทียนเนี่ยแท่งเขียวเมื่อไหร่เจอแท่งแดงทุกครั้ง นะครับนั่นหมายถึงว่าตอนที่อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับแต่ตอนนี้มันผ่านกรอบสามเหลี่ยมมาแล้วเนี่ย ไม่แน่นะครับอาจจะ 1.15 แล้ววิ่งไปเลยก็ได้นะครับวิ่งไปเลยก็ได้นี่คือนิสัยของการผ่าน pattern สามเหลี่ยมนะครับต้องอ่านนิสัยของ pattern สามเหลี่ยมก่อนนะครับแล้วค่อยไปอ่านนิสัยของแต่ละวันนะครับทีนี้เป้าหมาย 2.1 ค่อนข้างจะไกลนะครับถามว่าให้จากไหนเมื่อกี้เนี่ยให้เป้าหมายระยะสั้นที่ 1.25 1.28 นะครับถ้าเกิดเจอเป้าหมาย 2.1 นี่ถึงกับโอ้โหเป็น 100% เลย ดูภาพ2นะครับภาพ2เนี่ยเราเอาตั้งแต่ตัว low สุดแถวๆประมาณ20 ตังค์นะครับประมาณ20 ตังค์ขึ้นไปถึง1บาท40 ตังค์ นะครับเป้าหมาย1บาท40 ตังค์เนี่ยอาจจะเห็นได้นะครับอาจจะเห็นได้แต่ถ้าเกิดเราเห็นเป้าหมาย1บาท40 ตังค์เมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่ามันจะเป็นตัว V shape ในภาพย่อยนะครับทีนี้ระดับ20 ตังค์ถึงบาท40 ตังค์เนี่ยผมบอกว่าทำไมผมถึงให้2บาท10นะครับผมใช้ฟิโบนัชชีวัดนะครับจาก low 20 ตังค์ขึ้นไปถึง1บาท40 ตังค์เนี่ยลองใช้รูปแบบของฟิโบนัชชีเข้ามาจับนะครับการอ่อนตัวลงมาถึงระดับประมาณสัก50 ตังค์เนี่ยแล้วเด้งขึ้นมาต่อเนื่องจนทั้งถึงระดับ1บาทกว่าๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นลักษณะของตัวเลข golden ratio นะครับฉะนั้นเป้าหมายต่อไปเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่บาท40นะครับเป้าหมายต่อไปมันจะอยู่ถึงประมาณ2บาท10เลย ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นลักษณะของ Golden Ratio แล้ว2บาท10ปั๊บเนี่ยจะสังเกตว่ามันพอดีเป๊ะกับตัว high เดิมในที่เคยทำไว้นะครับประมาณสักปี 2002 นู่นเลยนะครับใกล้เคียงกัน นั่นแสดงว่ามีโอกาสจะทำตัว U ใหญ่ๆ นั่นเองนะครับนอกจากมี U เล็กที่1บาท40ก็ไปเจอตัว U ใหญ่ที่2บาท10จากนั้นตัวนี้เกมนี้ถือสักปีหนึ่งนะครับนะฮะถือสักปีหนึ่ง นะครับก็ลองดูแล้วกันนะว่าน่าสนใจไหมถ้าถือปีหนึ่งแล้วได้มาประมาณสัก2บาทอย่างนี้เนี่ยโอ้โห1บาทไป2บาทนี่ถือว่า 100% นี่น่าสนใจแล้วครับสำหรับตัว ESTAR ก็เป็นอีกหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับสัปดาห์นี้ใน Just One นะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็มาตามอัปเดตเรื่องของตลาดกันอีกนิดนึงนะครับแล้วก็มาดูว่าหุ้นตัว ESTAR จะไปทางไหนนะครับเป็นไปตามที่เราคาดหรือเปล่านะครับแล้วก็จะถือต่อหรือจะ cut loss นะครับก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกันโชคดีครับ
UOBKayHian Your trusted financial partner.